วันนี้มาแปลงร่างเป็นแมวเหมียวสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าจะมาล้างเครื่องสำอางแน่นๆกันน้ำแบบนี้ ออกด้วยขั้นตอนเดียวไม่ต้องใช้สำลีแล้วก็ cleansing เลย ด้วยตัวนี้ Beautica วิปโฟมรกม้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้เป็นวิปโฟมระดับโมเลกุล ก็คือจะล้างได้ลึกถึงรูขุมขนด้านใน เพราะฉะนั้นก็จะทำให้สิ่งสกปรกที่อุดตันอยู่ในรูขุมขนทั้งเครื่องสำอางรองพื้น ฝุ่นละอองเชื้อโรคต่างๆที่อุดตันรูขุมขนเราเนี่ย ก็จะหลุดออกมาหมดเลย และก็ยังผลัดเซลล์ผิวด้วย ทำให้ผิวของเรากระจ่างใสมากยิ่งขึ้น และตัวนี้ก็ช่วยลดสิวด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาล้างหน้ากันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกก็ชโลมหน้ากันเลยนะคะ อ่า อันนี้ล้างด้วยน้ำเห็นปะ มันก็ไม่ออกนะคะ บีบวิโฟมแบบนี้ หอมมาก <sighs> หอมเลยค่ะ เนี่ยค่ะ จมูกแดงๆของเรา เห็นไหมคะ ออกแล้ว นี่ จมูกแดงๆ เห็นไหม ที่เป็นจมูกรอยแดงๆอยู่นะคะ ตรงนี้ ให้เห็นใกล้ๆ ดึงออกแล้วนะคะ อ่า ก็อะไรนะ นี่ ออกหมดเลย เห็นไหมล้างหน้ากันดีกว่า แมวเหมียวของเราหายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนเดียวจบเลยทั้งหน้า ตอนนี้หน้าโล้นคิ้วไม่มีแล้วนะคะ แล้วก็อายไลเนอร์หายหมดเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ขี้เกียจล้างหน้าหลายขั้นตอน แล้วอยากจะบำรุงผิวในระหว่างล้างหน้าไปด้วย แนะนำนะคะกับ Beautica วิปโฟมรกม้าจากประเทศญี่ปุ่น รับรองว่าใช้แล้ว love แน่นอนชีวิตง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวหน้าดีขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ